มาหัดคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปกับพี่บัวกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหัดคัด ฟอฟัน และพอสำเภากันค่ะ เริ่มต้นที่ ฟอฟัน ก่อนนะคะ เราจะทำหัวกลมๆอย่างนี้ ลากลงมาเหมือนตอนที่เราเคยเขียนพอพาน น้องๆจำกันได้ใช่ไหมคะ แต่ฟอฟันเราจะลากหางเขายาวขึ้นไปแบบนี้ ลองอีกทีนะคะ กลมๆ ลากลง ลากเฉียงขึ้นเป็นแหลมๆ คล้ายๆรูปฟันนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ค่ะ อีกครั้งค่ะ กลมๆ ลง ทะแยงขึ้น แหลมๆ และลากหางไปแบบนี้ เราก็จะได้ฟอฟันละค่ะ ต่อไปเป็นตัวพอสำเภานะคะ ให้เราทำหัวกลมๆด้านล่าง ลากขึ้น ปากแหลมๆ คล้ายๆกอไก่ โค้ง และดึงลงมา อีกครั้งค่ะ กลมๆ ขึ้น ปากแหลมๆ โค้ง และลากลง กลมๆ ขึ้น ปากแหลมๆ โค้ง และลากลงมา แค่นี้เราก็จะได้พอสำเภาแล้วค่ะ สำหรับน้องๆที่ถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บัวได้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ